จุงไม่ก็ถิ่มซาถิ่มใจ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าก็บ่มีเหียมีแห้งสิไปสู่กับไห้กับหน้าดอกปวดหลังปวดแอวเท่าหลาย ก็เลยหันมาเฮ็ดร้านค้าร้านขายพ่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปมือๆซื้อๆดอก พ่อได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพ่อได้ส่งหลานน้อยไปโรงเรียนแต่ไม่เฮ็ดร้านค้าร้านขายก็ไข่ดอกพี่น้อง แต่ก็ยอมแพ้บัตรรูดเขาเจ้า เขาตะลันยังไงเอาแตะของยังไงของมิตรลันกับปิดกับปล่อยเขา <laughs> พ่อได้เอาหน่อยไอ้เงี้ยใส่แรงใส่ง่ายน้ำคุ้มน้ำควงไปฉันละวะ ยืมเงินเพิ่นมาค้ามาขายฉันแล้วเพิ่นมาทวงดอกทุกมือทุกมือแต่ว่า จังว่ามือนี่จังสิเฮ็ดจังไหนแน่ดอกได้ขายได้ขายได้คำ
<laughs> ติ้งหน่องติ้งหน่อง ห้องเลขที่44อยู่ไหมคะ เอ้า
ค่ะคุณนาย
กองไว้ตรงนั้นเลยอย่า มาเบาคักแต่
อันมื้อนี้อารมณ์ดียังเนาะคือมาเยี่ยมมาเยียนแต่เช้าแท้เนาะ
จะรีบเก็บจะรีบไปทำบุญมีงานบวช
โอ้ยคุณนายขาจะมาจังสันยังดีเถอะค่ะ ว่าก็เปิดร้านว่าท่านได้มีเงินพอบาทมันยังเศร้าอยู่
ไม่ได้ ก็ต้องเอาเงินเมื่อวานมาจ่ายเจ๊ก่อน
อันเงินมือว่านก็บ่ท่านได้ขายปันใดขายอีฉันบ่ได้อยู่ร้านอีฉันไปงานเผาศพว่าก็ได้มาเปิดร้านมื้อนี้
มันเป็นการยืมรายวันจะพูดง่ายๆไม่ได้
เอาจงบายบายจังน้อยได้บ่ค่ะ
บายบายเจ๊ไปงานศพโอ้ยมันงานบวช
โอ้ อันจังสี่ซะเจ คนสวยคนสวยเนาะมื้อนี้โอ้ยแต่งตัวอันท่านผู้ชายคือสิฮักสิหวงหลายเนาะอุ้ยผิวพรรณจะเป็นตาสะอ่อนสวยให้สวยขาดอันเก้ข่อยนั่น
อันนี้พูดจริงใช่ไหม
สวยคักสวยเนี่ย
พูดจริงใช่ไหม
ค่ะค่ะโดยตรงค่ะ
เอาแบบพูดโกหกได้ไหม
บ่ค่ะเห็นบอกโกหกว่าเป็นค่ะอันคุณนายสวยๆใจดีๆบายบายเลยค่ะเด้อ
นะ เอาอย่างนี้
จ้า
งั้นอ้วนจะเอาหมองไป
หม
ขายยังไง
อนขายแหกมันให้นะค่ะ อันใบละ100ค่ะ
แพงเกิน
เอ้าบ่แพงหรอกค่ะคิดเห็นหัวอกผู้เขาเฮ็ดจะสิได้เป็นหมอน
อาม่าไปซื้อมาจากอีสานเขาขายแพ็คละ100
อันนั้นอันคนอีสานเขาขายถือค่ะเขายันเขาว่าได้ขายแต่ว่า คนลาวเขาจังเงิน ขายเอากำไรนิดๆน้อยๆค่ะเพราะได้เยอะล้านกระทำกับคุณนายล่ะค่ะเงินหมื่นว่าอยากซื้อให้แน่ค่ะซอยเหลือแน่
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่เงินจะมาออกกระเป๋าแต่เช้าไม่ไล่
เอา
เอาอย่างนี้เดี๋ยวต้องบ่ามาเก็บใหม่
จ้าจ้า
เดี๋ยวจะอาบน้ำให้สะสวยไปแต่งตัวเตรียมไปงานแล้วจะมาซื้อหมองอีก
บ่แต่งกันได้ค่ะสวยอยู่แล้วค่ะ
ชอบพูด
คุณนายสวยๆแต่สะอ่อนให้อยากมีลูกจังสิเด้คือจะได้ลูกเคยเจ้าลูกเคยนายเถอะมาสวยเถอะเนาะ
ความจริง อย่ามายอมไม่ไล่ใจดี
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะมาซื้อ
ค่ะ
รถให้ด้วย
อุ้ยบายค่ะ
ค่าอ่อง
ว่ามันอยากตกบัวคุ้ย เขาย่องว่าสวยสีจะอ่อนเฮ้ย อีหนาเลียดเอ้ยอีคุณนายหนาเลียด เฮ้ยเป็นเก้เงี้ยเจ๊งเจ๊งเจ๊งที่บ่เบิ่งกำพืชเจ้าของตะกี้นะ
ผ่าจ้า ผ่าจ้า ผ่าเบียงผ่ามีผ่าไหมผ่าไทยผ่าเพื่อนเมืองจ้า โอ้ย
เอา พามาแต่ใจทั้ง
เจ๊หอยหวัดดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เบิงผ่าซอยเนี่ยนี่ผ่าไทยบ้านเฮานี่ล่ะเอิ้นว่าผ่าพื้นเมืองตำ ปาดออกมาจากกีไม่ไหม
อันให้เบิ้งให้ซื้อ
ให้ซื้อพร้อมเบิงพร้อมกระเดยอันนี้ผ่ามีผ่าไหม
โอตี อันนี้มันแพงคักได้นี่เนาะ
เออนั่นแหละ
จะสะอ่อนให้เท่
ผ่าเบียงกะมีนี่ผ่าเบียงบ้านเฮานี่
แต่ว่าเขาอันทุ่งกรุงเทพมาเขามาถามหาอยู่ข่อยบันบ่มีให้เขา
เออนั่นแหละนี่ผ่ามีบ้านเฮานี่จังขายง่าย
มันสิเอาไว้ซะบ่หือ
เอาไว้ก็ได้ผ่าเบียงนี่ก็งามนี่ผ่าเบียงนี่
เออปาด
เห็นมั้นี่จากกาฬสินธุ์นะคะ
ปาเฮ็ด ทินผู้ไทย
เมียน
อัน
ผืนละ 3,000 นี่ซื้อแน่นี่
3,000
เออ
เอ้ยข่อยจะไปขาย 5,000 ได้กำไร 2,000
ซื้อซอยเนี่ยเปียง
อันนี้จักเม็ดนี่
อันนั้น5 เมตร
5 เม็ด เม็ดละเท่าไหร่
เมตรละ400
เม็ดละ400 5 4 30 3,000พอดีเนาะ
4 5 30เมียนบ่ล่ะ5
โอ้ตี
เมตรเมตรละ300กับ3 5 15ตัวเนาะ
1,500โอ้ย จ้าจ้าจ้า
เมียนบ่ล่ะสู เมียนละจักบาทก็ใครว่าเมียนละ 400 4 5 20เป็น 2,000 สรุปว่าจักบาทนี่สรุป
เม็ดละ 400 อุตี 2,000
กูขาย 2,000 ใหญ่
โอ้ย
มันสิวัดไง
เจ้ายังไปวัด
เอาปิ้นตัวตีอีปอบมึงก็เอาไปวัดใส่ตู้เนี่ยเมตรนึงพอดี
เอาติ โอ้ ตี ปาดมางามโอ้ยบวัดก็ได้ดอกก็เบิ้งด้วยตาเองนั่นแหละเขาอยากอยู่
เอาวัดเบิ้งปฏิวัติสุเบิ้งสนามะโอ้ยจะเป็นยากกับสิบ่เสียข่อยอีกแหละ
กับบ่เจียปันใดล่ะ
สัวสิท่อได้เด้นี่เม เบิ้งก็สิวัดให้เบิ้งไปนั่ง หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี
สี่่ พอดีเนาะนี่เนาะแถมพร้อมพุ่นน่ะ
เออพอดีพอดี
นี่แถมนี่แถม
แถมนิดๆหน่อยๆ
เอาไว้ทาปาดทาตัดเปิ้งขอสิพับให้บ่ยากดอก ทั้งหมด 2,000 บาท
จ้า
จ้าสิไปซื้อสู้ลูกซื้อผัวกินมาขายผ้าไหมไทย
อัน ช่วงบ่ายๆยังมาเอาเด้อ
เอาคือสิให้บาย
ตอนนี้เงินบ่ทันเข้า
เอาตอนนี้โจกมา
บ่ทันมี
เอาตอนนี้
โอ้ยข่อยบ่ได้เอาเงินมานำ
อย่ามาข้างอย่ามาเส้นข่อยบ่มาค้นเส้นกระสั้นของบ่ให้เด้อนี่ไปเอาเงินมา
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกได้แน่นอนบัตรประชาชนข่อยไว้ก็ได้
ฮะ
ได้แน่นอนจ้า
โอนมากก็ได้เด้อสันนะเด้อข่อยสิส่งเลขบัญชีให้
จ้าจ้าจะโอนใครจะโอนให้จ้า อัน เพิ่นนี่บ่ไรราคาติ
โอ้ยขายอันเดียวอันนี้ สั้นข่อยสิทีมเลขบัญชีให้เอาเนี่ยเอามาจด ใจละเนี่ยจดกับบ่มีบัดนี้
บ่จดก็ได้ดอกข่อยบ่ใช่สมุดข่อยขายแต่ของสดซื้อของสดขายของสดร้านนี่
จังสิมาเอาเด้อสันนะเด้อ
จ้าจ้า
2,000
จ้า
โอเค ขอบคุณนะเจ๊
จ้า
สวยสดงดงาม
มาได้ผ่างามไว้ใส่ไว้ขายแต่ปันพี่ปันน้องก็ได้มันขายบ่ออกก็ได้ผ่างามๆหาซื้อยากแท้ๆจ้า
ยายหอย ซื้อข้าวกิโลนะจ้า
เอา
ซื้อข้าวกิโลเนี่ย
ซื้อข้าวกิโล
จ้า
โอ้ยมันย่างหลายปันไหนล่ะเนาะอะ
ยายหอย ข้าวกิโลเท่าไหร่
กิโลละ 30ข้าวสารล่ะเนาะ
ข้าวเปียกหรือข้าวสาร มาขายแพงเท
เอาจักโล
อันโลดให้นี้ข่อยก็เป็นแห่งเป็นแม่ม่านอยู่อันซื้ออันมาแต่โดนละแต่แม่ข่อยบ่ทันได้ตายจนเขาลูกสามน่ะแม่ข่อยซื้อย่ำใดก็ซื้อน้ำเจ้านี่ล่ะ
เออเข้าใจอยู่
ลดให้นี่
จะมาต่อข่อยถอกของแพงๆสมัยนี้
โอ้ยสปอร์ตนี่ใจใหญ่แน่แม่ลดให้แน่มาซื้อดูดูย่ำใดก็มาซื้อแต่น้ำเจ้านี่ล่ะข่อยบ่นอกใจไปซื้อน้ำผู้อื่นดอก
เอาตอนนี้ เอาจังสี่ซะเนาะ
จ้าเอาจ้า
คนท้องคนใส่ข่อยรู้ตุนข่อยเข้าใจอยู่ดอกข่อยก็เคยมีลูกคือกัน
จ้า จ้าจ้าจ้า
เออเจ้าซื้อโลนึงข่อยลดให้เป็น8 ขีดพอดีเนาะ
ว้าย <laughs> ขอบคุณด้วยจ้า
จ้า
โอ้ยขันบ่ต่อก็เลยสิบ่ลดให้เนาะย่ำใดเจ้าก็ดีคือเก่าหั่นล่ะ
อุ้ย คือเก่านั่นล่ะ
แม่ข่อยก็สั่งความไว้แต่ก่อนแล้วสิตายย่ำใดก็มาซื้อข้าวน้ำยายหอยเด้อแล้วใจดี
หักพี่หักน้องหักบ้านหักเมี่ยงคืออย่างนี้ตัวผู้ใดว่ามีอยู่ไม่กินมาหาข่อยนี่ล่ะ
จ้า ลดให้8 ขีดเนาะจ้า
ขอรถข่อยก็รถ
อันโลดแล้วเท่าไหร่เกาะ
โลละ 30 ข่อยลดให้เหลือ8
จ้าจ้าจ้า
ขีด
จ้า
นั่นโอ้ยคือดีครับ
โอ้ย8 ขีดพอดีแม่
ที่แหละฝีมือแม่ค้า
โอ้ยขันบ่ต่อก็เลยสิว่าลดให้จะเป็นเจ้าดีจ้ะ
ดีนั่นตัวใจสปอร์ตคืออย่างนี้
เอานี่
หักพี่หักน้องหักบ้านหักเมี่ยง
30 บาท
30
อันนี้เขา8 ขีดแล้วลดให้
เหรียญ10ก็ สมาดำเพราะมันเงินปากผีเท่
ดำเก่ารถหันทอ
ไม่หนีเด้อ
ไม่ไงขอบคุณเลยจ้า
จ้าไปละออก
ย่ำมืออื่นก็สิมาซื้อคือเก่านั่นล่ะ
บ่เป็นหยังออกลูกง่ายๆเด้ออยู่ดีมีแห้ง
อันหนึ่งได้คาบเดียวเท่านั้นล่ะนี่ ไปสู้ลูกสู้ผัว
กับบ่มากกับบ่เหมือนยามได้กับมาหาโลด
หวดกระโดดให้อีกเลยเด้อ
จ้าจ้าสิลดให้อีกใจดีๆยังดีแหละ
ลดให้อีกคือเก่าเด้อ
<laughs> จ้า
ขอบคุณจ้า จะเป็นคุ้มแล้วล่ะมือนี่ต่อแล้วกระโดดให้ ดีหลายดีหลาย
คอยกระชับมางงน้ำอีอันนี้เท่ มันชื่อของแนวใดขอลดจากกิโลแล้วมา8 ขีดดีใจว่าจานเงินพันบ่ลดให้เขา <laughs> คอยมันจะเต้นห้องเอาคือกานี่เนี่ย <laughs> ลูกค้าแต่ละคนว่าเป็นพี่บ้า นายหลายนายหลาย
ไปไปซื้อเหล้าซื้อเหล้า
ค้าขายดีพ่อหลายอันหลายแนว
โอ้ย
ฟ้า
เนี่ย
ก็จังว่าสันดอก
มึงถือเลขที่มือนี่
ไอ้อันพ่อ
เออกูถือเลขยังวะเพิ่งมาซื้อเหล้านี่ละ
ผู้พ่อคนผู้นั้นไปถ้าแจกไปไทยมา
โอ้เลี้ยงเราไอ้
หลาย
เออเลี้ยงเรา
เลี้ยงเราไอ้
อันหลายแนวหลายชิ้นหลายอย่าง
ซื้อน้ำเจนี่ละเจหอย
เจหอยเจหอย
ถามมึงกันนะมีเราขายบ่
เจครับ เจ
เอา
มีเหล้าขายบ่ครับเจ
<laughs> มีอยู่จ้า
ฮะ
เอาจะขวดจะขวด
ขวดนึงขวดนึง
เอาขวดหนึงนะครับเจ
เอาขวดหนึ่ง
ครับ
กินใส่ละลูก
มันมีหมองกินแล้วครับกินอยู่ร้านได้บ่ครับเจ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ว่าแต่จะทงเสียงดังเด้อลูกค้าสิบ่เข้าร้านค่อยเว้าค่อยจากันมีหยังกะได
ครับครับ ครับเจ
มาฝ่ามามากินดิ
พ่อบ่ล่ะ
พ่ออยู่ครับ
60 บาท
ยืมก่อนนะครับนี่
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยกูซื้ออยู่แต่ว่ามันบ่ถูก
กูถือเลข
อัน
9,000
พากันมีน้ำบ่ล่ะบักลา ฮะ
บ่มีครับเจ
บ่มีครับ
มีน้ำบ่
บ่มีครับ
บ่ครับ
เดี๋ยวเจ๊
เอากินก้อนค่อย
โอ้ยเนาะ เจิมซื้อเลขว่าถือเงินเจิมไหมเจิม
ให้คนบ่ถือเลขกินก่อน
ไอ้คนบ่ถือเลขกินก่อน
น้ำอีน้อยไปใส่เอ้าอันนี้รถ
เออ
ถื
วะ
อ2 โต 7,000ถึงลอตเตอรี่อีก 2,000มื้อนี้
มาดวงดีคักแท้เนาะ
ดวงดียังวะนี่ล่ะคนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ด
อันเขาน้ำแล้วละวันนั้นพ่อใหญ่มัง
วาย แล้วสั้นละ สิไปเฮ็ดหยังเอาเจ๊
ผู้เจ้าพากันมาแต่ใส่เดี๋ยวนี้
วายฟ้ามันถือเลข
อันมันถึงเลข
มาเลี้ยง
ครับเจ๊
ว้ายมันเป็นแต่สะอ่อนแต่ชุด
มาเอาจักเป๊กเอาจักเป๊กเอากินนะจักเป๊ก
มาแม่เจ๊มาแม่
ว้าย
เฮ้ยให้เจ๊ก่อนจักเป๊ก
เอ้ย
เป็นยังไงล่ะขายของขายสิ่งขายของแก
เอาเป๊กใหญ่ๆเลยครับ
เราถึงอันกับพ่อได้ไปได้มานี่ละ <coughs> เราถึงเลขบ่นี่
เราถึงเลข
เฮ้ยกินกัน
น้ำครับเจ๊น้ำ
ธรรมดาเนาะป้า แม่ค้าว่าได้ไปใส่ว่าได้ตากแดดตากใน
เออแม่นอยู่
ขาวคือเก่าไหม
โอ้ยขาวปันหยวกเนาะ
แม่ผู้ดีคือเก่าว่าได้ไปทำการทำงานคือเฮา
ตออตาฮัก
เฮาว่าสันไปแบกอ้อยขึ้นรถโอ้ยตากแดดตากฝน
เบิ่งมิแต่พูดแหล่ๆโหลดเนาะเฮา
เบิ่งเล่าเนี่ยขาวจนพูนอยู่ไหม
บ่แหล่ดอก
นั่น
เป็นทหารคือเก่านั่นล่ะ
เจ๊บ่ไปนั่งบ่ครับเจ๊นั่งก่อนก็ได้ตัว
มันบ่น่าเกลียดบ่บักละ
บ่น่าเกลียดครับเจ๊
นั่งดีแก
เป็นแม่ค้ามานั่งกินน้ำลูกค้าไหม
บ่
นั่งรถครับเจ๊นั่งรถนี่
โอ้ยสินางเขียนอะไร
นั่ง
ขันบ่นางน้ำนั่นล่ะแห่งสิว่า
นี่ให้เจ๊นั่งนี่ก็ได้
แห่งสิว่ารังเกียจขันบ่นางน้ำ
จ้าจ้า
นางน้ำกันนี่ล่ะ
น้ำกัน
เอ้ย
เอาเจ๊อีกรอบก่อนครับเจ๊
เอาขึ้นจะหอดเจไว้เท่
เอากินน้ำๆเลยเจ๊แล้วเบิร์ดกับซื้อเลี้ยงอีก
กินรอดเขาถือเลขเขาซื้ออีกก็ได้
โอ้
อันให้ถามเนี่ยเถอะแก้ครับให้ถามเนี่ย
เอ้ย จ้า
อันกินยาอย่างซุมือคือว่าเถ่าเป็นไหม
เฮ้ยเจ้ากะหาบอกคือเก่าน่ะเจ้าหัน
เบิ่งย่ำใดก็คือเก่าคือเก่า
อายามได้ยองแต่ก่อย
คือจังว่ากินกาแฟอีหยังกาแฟ
กาแฟนั่นละตั้งหันละข่อยอ่านบ่ออก
โอ้ พีเฟสโซ่น่ะบอกครับ
เอ้ยล่ะนะฟ้าเรากิน
โอ้ยกาแฟขายดีอันดับหนึ่งตอนนั้น
ข่อยกิน 3 กล่องข่อยได้ผลเลยตะกี้ขี้โทข่อยห้าวเพีย
ตี้ ตี้โอ้
กินกาแฟอันนี้ไปได้ลอดลงลอดลงยังหน่อยๆนึง
สมพรแล้วผู้งามเนาะ
ตี้
สวยขึ้นสวยขึ้น
นั่นจังสั่นตัว
ผิวพรรณข่อยพุ่นอ่ะเบิ่งได้เป็นหยัง
พูน
อีหลีบ่มันย่องหรอกเนาะฟ้า
แมน
คือเก่าบ่เฒ่าจักเทื่อเอ้าลิ้นหรอก
ลิ้นมาลาลิ้น
คนผู้งามจังไดกับผู้งามเนาะจะว่าบ่
แม่นแม่นแม่นเอา
เอาครับเจ้ อีกจักรอบก่อน สวยสุดยอดบ่เจ้าว่า
เอ้ย
อุ้ยขนาดท่าหนีเหล่ากันยังผู้งาม
คัน
เอาครับเจ้น้ำ
คันเล่าบ่ใจดีคันเล่าบ่สวยอ้ายบ่พามาร้านนี่
โอ้ย
ร้านเก้หอยเราสปอร์ตเราใจดี
เจ้หอยสปอร์ตบ่นี่
แม่นบ่มีเงินเซ็นน้ำเล่าก็ได้
บ่โอ้ไปตายแล้ว เอา เราสิไปใส่ เอา
เจ๊ครับ สิไปไสล่ะครับ
ก่อยที่มาเอากาแฟไปฝากบ่าวฟ้า
โอ้นั่นจังสั่นตัวเราใจดีตะเกา
เราคือบ่ฝากเจ้าพร้อม
กินน้ำกันก็ได้ดอก
บ่กินน้ำกันบ่
ฝากโตก็ซ้ำฝากอ้ายนั่นละ ดีมือเราฝากทั้งสองมือละเรามาสองกล่องละ
เราสิหอดเฮาง่ายบ่เด้
โอ้ย เอาเหล้าหน่อยเอาเหล้าแน่เราสิร่มก่อน
โอ้โอ้โอ้ ไหวบ่ครับเจ้มานั่งก่อนนั่งก่อนครับอุ้ยอุ้ย
โอ้ยสั่นได้ไหมเนาะ ค่อยๆค่อยๆเอ้ย
โอ้ย ค่อยๆครับเจ้
อันนี้สำหรับฟ้ารูปหล่อของเจเด้อ
ให้ฟ้าบ่ครับ
ไป
ขอบคุณครับเจ้
ให้แม่เจ้าผู้ท้องใหญ่ๆฮะเราผู้นี้คือเจซะแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
เราสิว่าผู้งามคือเจ้บ่เนาะกินไปแล้ว
งามตัวกินลงไปนี่ คนผิวพรรณบดีก็ดีขึ้น
ปาด
คน ขี้พุ่งขี้โพนหลายๆก็แวบลงตัว
โอ้ยนั่นเห็นว่าไอ้ผ้ามา
พีเฟสโซ่เนาะ
ไอ้ผ้ามาลาดนี่มันถึงแล้ว
ไม่มีน้ำตาลหมดเลยนี่
เราใจดีขึ้นยังนี่เอาให้เราอีกจักเล็ก
เอาอีกจักเป้งนะครับเจ้
มันบ่ดูโพดบ่
บอครับบอดูครับ
บอย เนาะ
ก็กินเราลงวินวินคือที่ไข่นี่ดิเดี๋ยวนี้
โอ้ยกิน
เอ้ยมันถือเนี่ยถือตัวมันไล่
ตอกให้มันเศร้าไข่ครับเจ้
เราไอ้แล้ว
เส้นไล่เส้น
อีจักบ้านเพิ่นบ้านโตอีจักแต่ของในเด้อก่อนค่ำเอ้ย มึงจะปากกูฉิมกลางป้องท่อล่ำเด้อเราเอ้ยแล้วโอ้ยน้อง มันบ่กินกับผู้บ่าวรูปล่อพุ่นน่ะโอ้ย
กินหลายๆครับเจ้กินหลายๆ
จะบายขาไหลมันบ่ถึกหมอง
โอ้ยโดนๆจังได้กินน้ำกันเนาะ
จังเห็นกันเถื่อนึงดอกซัวฟ้าสิเธอเลขซัวสิได้กินเหล้าเนาะ
น้ำนี่น้ำ
โอ้โอ้
โอ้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 เก่งเจ๊ โอ้ย
โอ้ย
เป็นยังไงครับเจ้
วิน
ว่ามันเราเมาหรอบ่ฟ้า
แม่นแล้วมาหรอ
แผ่นดินหมุนเลิงเคืองเลิงเคือง
เออ
อือ
ตกช่วงถึงบ่าย
เอาเราได้เราสิรอบได้ฟ้า
อย่างนั้นลม
นัดกับลูกนี่ไว้
เอาเจ้าก็ค่อยจับเอาดอก
เจ๊หอย
จับเราไว้จับเราไว้เราสิรอบ
เจ๊หอย
มันไปมาเจ้หอยเจ้หอยคือเจียวกูเตะพาหีบตายเคืองหมดเด้อมื้อนี้ เอ้ย
โอ้
มึงสิมาสู่กับแม่แกมึงติ
ลืมตามาดูโลกสิ
หา
ใครนี่
คุณนาย โด
คุณนาย
นไหลครับจ้าครับ
ได้ขายของบ้างยัง
ท่านให้ขายอยู่ ผู้บ่าวมากินเหล้าก็เลยนั่งกินแล้วเขาเป็นมูลเฉยๆดอกไม่ยังไรดอก
อ๋อ ยังไม่เช็คบินใช่ไหม
ว่าท่านได้เช็ค
เอางี้เดี๋ยวว่าจะเอาหมองหรือไปกองค่อยหักลบกกนี่
จังจีข่อยตีราคาเท่าใดก็เมื่อเช้านี่
แพ็คละ100
แยกละแม่นบ่ล่ะเนาะข่อยคิดจัง
หรือจะลดให้เจ๊
ลดให้ลดให้ใจเดียวไปเลยมือเอาไปเลย
เอาไปทั้งแพ็คเลยเหรอ
จ้าจ้า
เอาเลยครับเอาเลยครับเจ้เพิ่นสปอร์ตอยู่แล้ว
วันนี้ไม่เอาตังค์ก็ได้
เลี้ยง ข่อยนี่บ่มีผู้ใดเกินข่อยดอกเก้เอ้ย
เอาหมอนไปแพ็คหนึ่งก็คุ้มแล้ว
ในบ้านโคกนี่ ขันย่ำข่อยเป็นจังซี่แล้วหมู่เจ้าเบิ่งข่อยโลดข่อยฮักแพงแท้บ้านมาขนาด
โอเคอย่าเมามากล่ะ
ไป ก็บ่เมาหลายดอกพวก
เข้าใจไหม
จ้าเข้าใจจ้า
นะครับ
เอาไปทั้งแพ็คเลยนะ
เราสิร่มนะสิร่มนับ ส้มเราไว้เอ้ยเราสิร่ม
อาม่าไปซื้อจากอีสาน แพ็คละ100วันนี้อัวไล่ฟรี สะใจจริงๆ
มันแม่นอยู่บ่ครับเจ้คือให้เพิ่นหลายแท้เดี๋ยวนี้
มันบ่เป็นหยังทุกข์บ่คือตายดอกทิ้งของนอกไกล
ว่า โอ้ย
จังซี่แล้ว
เจ๊ใจสปอร์ตซุบ่นี่โอ้ย
บ่ตายหาได้เมฆเอ้ย บ่ต้องห่วง
สปอร์ต
เจ๊หอยเจ๊หอย
ดอก ฟ้า
อันเจ๊
เอ้ย
เอา
อ้า
ผู้ใดคือมาดูแท้
เจ๊ ข่อยไปขายอยู่บ้านโคกสีเขามาเหมาเอาผ้าเขาอยากได้ไล่เดียวว่าสั้นข่อยเลยมาขายให้เจ้าก่อนข่อยเลยสิมาซื้อคืน
สิมาชื่อคืน
อันเจ้าโอนให้2,000ข่อยได้ละละมานี่ข่อยสิซื้อผ้าคืนเด้อ
เงินเขาเราแม่นบ่
เงินเขาแล้ว
เอาขึ้นก็ขึ้นตัว
เอา
อีหล่าเอ้ยมันบ่เป็นหยังได้คนเฮามันอาศัยไฟเพิงก่อน
เมียดละจักบาทก่อ
บ้านหนึ่งเมืองเดียว เม็ด เม็ดละร้อยจะแม่นติ
เม็ดละร้อยตีเอาสิวัดเด้อบัดนี้เด้อซื้อคืนเด้อ
เอิม เฮ็ดเอาโลดมึงบ่ไปหยังบ่กูบ่ยากดอกมึงเฮ็ดแล้วก็แล้วกูเข้าใจมึง มึงหักกูคือหยังนี่ตัว
อ้าวนี่เด้อเม็ดหนึ่งพอดี โอเคค่ะ โอ้ยเม็ดหนึ่งก็จะเป็นร้อยหนึ่งกับสีซ้ำนั่นล่ะเนาะ
โอ้ยบ่ยากหรอก
เม็ดหนึ่งวัดตี
เอากับเม็ดหนึ่งตัวบางอย่างนี่บ่เห็นบ่
กูลืมเบิ่ง
โอ้
นัดไม่กันนะ
ยกูมาศูนย์เถอะเนาะ นี่เม็ดหนึ่งพอดี
เอา แมนอีหลีว่ะ
นี่1 เมตรนะคะ1 เมตร
คันย่ำวางกูซื้อคือจัง4 เม็ด บัดย่ำขายคือมีเม็ดเดียวว่ะ
เม็ดละร้อยตี
แม่นผู้ใดหลักขายของกู
โอ้ยก็สร้างหัวเถอะแกอ่ะ
โอ้ยน้อง เอาทางกันไปโลด
เอาเจ๊ 100โอ้ยสปอร์ตคือเก่าตัวละเนาะ
เอาแก ยกอีกยกอีกแก
โชคมันได้ล่ะเด้อคุณพาคุ้มครองโอ้
จ้าโอ้
ยกอีกครับ
ย
มึก
ยกอีกครับ
เจ๊ครับยกอีกนะครับเจ๊
แมวแต่นอบัดนี้
แก เอามาไว้พี่ครับมันสีเหียเมื่อครับ
เจ้ารักษาไว้ให้คอย
มันสีเฮียครับเจ๊สีเฮีย
ครับครับครับ
ไว้ใจเจ้าเด้ออ้าว
ครับครับ โอ้ยเราสปอร์ตอีดี
กินเราลงปลนาแดงอ่องตอง
เอ อ
แม่หอย แม่หอย
เออ
ซื้อเข่านะจ้าบ่พ่อหุงเทียง
เอา ผู้ใด
อัน
อีปางสิ
นางปางนี่แหละจ้า
เออ
ซื้อเขาในรถให้คือเก่าเด้อรถท่อเก่านั่นนะ
โอ้ย มึงไม่ต้องมาต่อกูอยากเลี้ยงนี่กูสปอร์ตอยู่แล้วกูหักบ้านหักเมืองตัว
ฮะ สปอร์ตจังไหนค่อยขอซื้อจัก2 โลนี่
มึงสั่งเอาโลดมึงสั่งเอาเลยมึงไม่ต้องมากูค่ายากอยู่
มันยังหอยคือบอกไล่ตังมือนี่
สั่งเอาเลยมึงเสียเอาเท่าใดก็เอาสั่งให้มัน
สั่งเอาเลยตี โลจักบาท
ได้พอกินพออยู่พอละ เท่าใดกูก็บ่ว่าดอกมึงมีจังให้กูย่ำได้ก็ได้
สั่งเมียมถึงเบิดสอบ
เอาเลยครับเอาเลยเอาครับ
แต่ละป้าเอ้ยขายจริงขายของ
มีมึง 6โลพอดีแม่6 โล
เบิ่งบ้านฮะ
6 โลค่อยอ่ะ
เออเอา จังจะไปหมดแล้วโหลดมีเงินจังมาให้กู
บ่
เออ
มีเงินจังไห้ตีอุ้ยมาดีแต่มือนี่
จังมาให้เราบ่ยากครับบ่ยากมีเงินจังเอามาให้เราก็ได้เด้อสปอร์ต
มีเงินจังมาให้เด้อแม่เด้อ
เด้อสปอร์ต
โอ้ยจะเป็นเจ้าดีจะเป็นเจ้าผู้ดกผู้งามจ้าผู้ใจบุญสุดท่านผู้ผมดกปกไรใจใหญ่ใจบุญนี่แหละแม่เจ้านี่ละ
เจ๊คือสปอร์ตนะครับเจ๊
กูสิได้บุญย้อนมึงอยู่ดอกคือ
จ้าจ้าขอบคุณนะสาธุสาธุ
กูบ่ค่อยให้ผู้ใด เช่นกูชื่อกูถึกมีมึงผู้เดียวนี่แหละ
ว่านาสิมาซื้ออีกนะเมีย
มันถึกสเปกถึกซาตากูอีหละเออเอาไปเลยมึงบ่ยันตรงยันกูทุกดอก
เนาะ จ้า
เว้ย
เก็บไปโลด
จ้า
ใช่หรอป้า
ขอบคุณเด้อเมียเด้อหมอนนี่คอยกะขอ
หอกระจายข้าวเราอยู่ใส่
เขากระจายข้าวติ
เด้อ
หอกระจายข้าวใส่อะไรแก
จะเป็นเจ้าดีซะ เมียเดี๋ยวทั้งเข่าทั้งหมอน
เอาโบกสุดท้ายก่อนครับเจ๊
เอาบอก
เดี๋ยวคอยจะไปหาให้
เอาน้ำแกน้ำเปิดเครื่องให้เราพ่อเปิดเครื่อง
โลโลโล test test
น้ำแก้น้ำครับ
เออ โลโลดังวะโล
เออ
โอ้ดังอยู่ดังอยู่
เอา ไอ้ยายมังแล้วเว้าให้เจ้โลดเจ้ เว้าบ่ถือความดอก
เจ้าบอกให้เล่าเนี่ยเล่าวะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล ไทยบ้านนู่น ขี่ม้ากิ้งบ่ ออกมาร้านยาย หอยเด้อออกมาร้านยายหอยพระอยากได้หยังก็มาเอายายหอยมาประกาศให้ฟรีมือนี่ มือนี่มือเดียว ผู้ใดอยากได้หยังก็ออกมาเอาเลยสปอร์ต
มาเลยเอามือเลย
ผู้ใดประกาศ
ผู้ใดประกาศอี
อะไร
เว้า
หยัง
ไม่ประกาศอะไร
แก้เว้า
ไปอยากได้ยังเอาเลยหอย
ผู้ประกาศว่าเฮียมันเงี้ยหอยเฮ็ดโรงทานว่าซั่น
ให้อีหลีบอกว่าฉัน
อันนี้พูดจริงเหรอ
มาเอาฟรีว่าฉันว่าได้เสียหอดเงินแล้วเป็นคนขี้ตะที
พูดจริงเหรอนั่น
จริงจริงจริง
ที่เหนียวขึ้นหยังนี่
ยืนยันจากเจ้าของร้านหน่อย
พูดจริงจริง
เอาเลยใช่ไหมเอาหมดเลยใครอยากได้อะไรหยิบเอาไป เอา
เอาคนคือหลายเท่เดี๋ยวนี้
ยิบเอายิบเอายิบเอา
ยัง
เอาไปปลูกก็น่าย่ำออกลูกสิได้
เอา ของเขามาเอาเฮาสิบ่เอาว่ะเดี๋ยวนี้
สบาย
เอาตัว
เอาสากดิ
เอา
เอาคือกัน
ไอ้ลูกทำไมไอ้ลูก
อุ้ยกาแฟอีหยังไปเตาหุ่นดี
ปล่อยแล้วไว้โลดปล่อย
พี่น้องบ้านเมียง
แต่พวกนะ
ไว้โลด
เอ้ย
ไทยบ้านไทยเมียงมาเอาเด้อ
ถังอีหยัง
ยายหอยใจสปอร์ต
น้อง เจ๊
เจ๊หอยใจสับ
เอาไปพ่อ
เอาไว้ดีนะ
ตายตายตายกูตาย
ดอกไม้อีกบอก เอาอีหยังอีกเนาะ คือหลายอย่างเถอะวะ คืองามเถอะเอาไปไว้เฮียนเนาะก็สิดีอยู่ดิ โอ้ยหลามาเอาซอยแม่อีกแม่จะไม่หลาย เอาบ่เบิด โอ้ยต้นไม้อันนี้ก็งามอยู่เด้ล่ะเนาะ โอ้ย ดีเบิดอันไหนก็ได้ โอ้ยจะไม่กูอยากได้หลายๆนี่
ฟ้า ฟ้า มัง ฟ้า เข้าห้องน้ำบ่บักอันนี้ไหมโอ้ยหลานเอ้ย ฟ้า มันไปใช่บ่เห็นผู้เห็นคนจักคน ฟ้า ฟ้า มัง เขาสัน เขาสันข่อย คือจัง ตะสังกับบ่มี กระป๋องเงินกับบ่เห็น ผู้ใดผันมาเอาของข่อย ตายซื่อๆข้าเราก็ใจเราไปละนี่ โอ้ยปวดหัวเดวินเด้ พ่อใหญ่มัง พ่อใหญ่มัง มันไปใช้อีก
<laughs> ได้เวลาทวงหนี้อีกแล้ว <laughs> บ้านเลขที่44อยู่ไหมเอ่ย เจ๊หอย
โอ้ย
ขายของจนเกลี้ยงล้างเลย
เศร้าเมากับหมองเลยกู
<laughs>
เจ้
จ่ายมา2 วังเลี้ยว
2 วันกับ2 วันตัวเฮ็ดจังไหนบ่มีเงิน
เอาขายของจนแปลนเป่าดาวดายนี่ไม่มีเลยเหรอ
บ่มีจักบาท
<laughs> เมื่อวานได้ยินเขาประกาศเปลวเปลวอยู่ใครอยากได้อะไรให้มาบ้านเจ๊หอย รู้เรื่องหรือยังเนี่ย
ข่อยพวกมึนๆนี่ล่ะเดี๋ยวจะข่อยเว้าอีหยังกับผู้ใดแน่ดอก
นี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่า เจ๊หอยสปอร์ตตอนเมา
หา มันเป็นปานนั่นติเดี๋ยวนี้
<laughs>
คนมันก็จะมาสิมักได้คักแท้ ข่อยมาเงืดแท้จังได้จังกล้าเอาของคน
นี่หลักฐาน ประกาศใส่ไมค์ออกไปเลยเป็นซิงเกิลใหม่จากเจ๊หอย เจ๊หอยสปอร์ตตอนเมา
เจ แต่ว่าจังสันจังสี่เถอะ ก็สิขายงัวให้เจ้าดอกข้านี่ยืมเจ้านั่น
ฉันว่าแล้ว เอาอย่างนี้
เอาจังไหน
นัดอีก3 วันถ้าไม่มีต้องขนของออกนา
กะจิได้ขนตัวขันมันบ่มีใจอีหลีนั่น
จะให้คนอื่นมาขายแทน
จ้าจ้า
ต่อไปเป็นอุทาหรณ์นะเวลากินเหล้านี่ให้ปิดร้านนะห้ามขายของ
มันก็อยากได้หน้าได้ตาตัวกระเทยก็มีผู้บ่าวรอๆนั่งกินเหล้าน้ำมันดังไงคือหยังนี่หน้าไงคือสิตายนี่
เออมันเหมือนชื่อเพลงเจ้าเลยเนาะ
อุ้ยหนอ
เจ๊หอยสปอร์ตยามเมา
เอา เจ้าเบิ้งเอารถยังเจ้าก็เก็บเอาของข่อยข่อยบ่เอายังอีกแล้วข่อยบ่ขายข่อยเศร้าแล้ว
กระเทยเท่านี้เมาและดูดีเนาะ เมาแล้วลืมเนื้อเพลงไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยวไปเก็บนี่อีกก่อน เจ๊หอยสปอร์ตยามเมา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่